นี่เด้อครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพี่น้อง ปาดพี่น้อง ปาดพี่น้องเบิ่ง หน่วยมันพี่น้องเบิ่ง อุ้ยพี่น้องเบิ่ง คนครับ ชี้เบิ่งเลยพี่น้อง นะครับ มาอื้อพี่น้องมาอื้อมาอื้อ พี่น้องเบิ่งจะหาเบิ่งอีกครับ มักน้ำมักอื้อ นะครับพี่น้องลูกน้ำ โอ้พี่น้องเบิ่ง งามเลยให้พี่น้องเบิ่ง ครับนี่ครับพี่น้อง ครับดอกมันครับ มันเป็นหน่วยดอกมัน นะครับ แต่น้ำนี่พี่น้องนี่ครับ โอ้นี่นี่ครับมันใหญ่กันมากนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องจำงามหลายพี่น้องมึงเนี่ย นะครับ งามยังไง งามงามพี่น้อง ทางใต้พี่น้อง กำลังเป็นหมากเป็นหน่วยครับ กำลังเป็นหมากเป็นหน่วย งามงามครับ พี่น้องเบิ่ง นี่นี่พี่น้องเบิ่งนั่นนี่ น้องนี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง พี่น้องพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้นู่นนี่พี่น้อง งามงามครับ แต่แซ่บให้พี่น้องเอาไปแกงเอาไปซุป แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง งาม
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมากินซุปบักอืออยู่ไร่อยู่นาบ้านเฮานำกันครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะผมก็เก็บบักอือมาจากนาล่ะพี่น้องครับผมก็มาล้างทำความสะอาดปอกเปียกฝานเปียกครับแล้วมาหั่นชิ้นงามๆครับพี่น้องครับแล้วมาต้มใส่น้ำเดือดอุ้ยครับเสียงน้ำเดือดนะครับเป็นตาแซ่บนัวหลายให้นะครับเนาะพี่น้องเนาะผมก็มาใส่หอมแดงกระเทียมพริกแดงซ้ำนี่ล่ะพี่น้องครับต้มให้มันเดือดๆนำกันครับพี่น้องครับเบิ่งนะครับผมมาทำความสะอาดหอมแบงล่ะครับพี่น้องครับหอมแบงผักชีหอมเฮาล่ะพี่น้องครับ ทำความสะอาดดีล่ะพี่น้องครับ บ่ให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งครับเหลืองอุ้ยหุยเปื่อยดีดีครับเฮามาตักใส่จานล่ะพี่น้องให้มันเย็นๆครับเฮาก็มาโขลก พริกแดงกระเทียมหอมแดงนำกันล่ะพี่น้องครับให้มันแหลกๆจักหน่อยพี่น้องครับเบิ่งนะครับเสียงโขลกครับต๊บตับตุ๊บปักบู๊ยปุกปักดังม่วนให้พี่น้องครับเฮาก็มาตัก บักอือเหลืองอุ้ยหุยใส่โคกล่ะพี่น้องครับอุ้ยครับเบิ่งนะครับตำยุ่ยะยุ่ยะแต่แซ่บหลายครับโอ้ยเว้ามาน้ำลายไหลครับข้าวเหนียวร้อนๆนะพี่น้องเนาะปั้นคำใหญ่ๆครับตุ้ยกินคำใหญ่ๆครับ ม้วนผักเกษตรลงไปบ่ได้บู๊ยพี่น้องครับแต่แซ่บหลายครับจากนั้นเราก็มาใส่ผงชูรส ใส่ปลาแดกบ้านเฮาส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับ เครื่องครัวอยู่ไร่อยู่นาบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ส่ำนี้ก็แซ่บหลายแล้วครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับ เสร็จแล้วเราก็มากินนำกันล่ะครับพี่น้องครับ ตักใส่จานใส่ถ้วย บู๊ยครับ แต่แซ่บหลายครับพี่น้องครับ หากพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้ พี่น้องก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจ คอมเมนต์มาหาบ่าวกำธรนะครับเด้อ คลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ